สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการบล็อกเกมในมือถือ Android นะครับ บล็อกเกม Facebook ในมือถือนะครับ ปกติแล้วเราจะสามารถบล็อกเกม ได้ทีละเกมนะครับ คือ เกมไหนที่เราต้องการให้เพื่อนยังชวนเราเล่นเกมได้อยู่ก็ ไม่ต้องบล็อกนะครับ ส่วนเกมไหนที่มันน่ารำคาญหรือเราไม่อยากเล่นแล้วเราก็ ใส่ชื่อลงไปให้สามารถบล็อกได้นะครับ คือถ้าอยู่ใน PC เนี่ยเราจะทำผ่านเบราว์เซอร์ได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเราใช้มือถือเนี่ยมันจะมีขั้นตอนอีก นิดหน่อยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการก็คือเข้าผ่านเบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์ ที่มากับ Android นะครับ หรือจะเป็น Chrome จะ Firefox ก็ได้นะครับ แต่เราไม่เข้าผ่านแอปนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมจะเข้าผ่านตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Facebook นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบว่า เป็นหน้าตาที่ใช้สำหรับดูบนมือถือนะครับ มันจะไม่สามารถบล็อกได้ทีละเกมนะครับ เราต้องไปเปลี่ยนหน้าตาให้มันเหมือน ที่เราใช้งานบน PC ซะก่อนนะครับ แท็บที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาลงมาล่างสุดนะครับ Desktop Site นะครับ แท็บไปที่ Desktop Site ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนที่เราดูใน PC แล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาขวาสุดนะครับ ไม่ใช่สิ เลื่อนไปที่ขวาสุดนะครับ เพื่อที่จะแท็บไปที่ลูกศรชี้ลงเล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แท็บที่ลูกศรแล้วก็แท็บไปที่ Setting นะครับ แล้วก็เลือกที่ Blocking ได้เลยนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ เพื่อหาคำว่า Block App นะครับ เนี่ย Block App ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาใส่ชื่อเกมที่เราต้องการบล็อกไป ที่เพื่อนชวนมาแล้วเราไม่ต้องการเล่นนะครับ ส่วนเกมไหนที่ เราต้องการเล่นอยู่แล้วก็ให้เพื่อนชวน เรา เล่นต่อไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องบล็อกนะครับ อย่าง Pirate King นะครับ ผมไม่เล่นนะครับ ผมก็บล็อกไปแล้วนะครับ สมมติว่าเพื่อนชวนคุณเพื่อนชวนคุณเล่นไพ่เท็กซัสนะครับ แล้วก็ ไม่อยากเล่นนะครับ ก็ใส่ชื่อเกมไพ่เท็กซัสลงไป มาแล้วนะครับ จะขึ้นมาให้เลือกแบบ auto เลยนะครับ ตรงนี้นะครับคือเกม Pirate Texas นะครับ ให้ tap ไปที่ตรงที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ หรืออีกเกมหนึ่ง อะไรนะที่ ดีดีแตงครับ ดีดีแตงได้ไหมนี่นะครับ บล็อกไป3เกมแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ จากนั้นเราก็กลับไปใช้งาน Facebook ผ่านแอปได้เลยนะครับ ต่อไปก็ จะไม่มีเพื่อนมาชวนเล่นเกมที่เราบล็อกไปแล้วนะครับ หรือชวนเล่นมาแล้วก็ไม่เห็นข้อความไม่น่ารำคาญอีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดี